แซนด์วิชสาย healthy เชิญทางนี้ค่ะ
วันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูแซนด์วิชอะโวคาโดไข่ดาว
ขนมปัง
ที่เราเลือกใช้จะเป็นขนมปังโฮลวีตของฟาร์มเฮาส์นะคะสำหรับสายรักสุขภาพต้องจัดขนมปังโฮลวีตเลยค่ะนี้ไขมันต่ำและจะไม่มีคอเลสเตอรอลผักเราจะใช้ผัก
ตัว ส่วน
green oak และแครอทหรือเพื่อนๆจะจัดผักตามชอบได้เลยนะคะของน้ำสลัดให้เพื่อนๆเลือกสูตรไขมันต่ำท้องตลาดจะมีให้เลือกหลายยี่ห้อเลยค่ะร่างแซนด์วิชเสร็จแล้วเราก็มาเริ่มห่อกันเลย
ในส่วน ใน ประกอบ สำหรับ
กระดาษห่อแซนด์วิชที่เราใช้จะมีขนาด 28 คูณ 38 เซนติเมตรค่ะไส้แซนด์วิชสายสุขภาพมีให้เลือกหลายไส้เลยนะไส้อกไก่
จริงๆแล้ว ไม่ว่าจะเป็น
ทูน่า ไข่ต้ม ไข่ข้น ไข่ดาว ผักโขม เพื่อนๆชอบไส้ไหนสามารถจัดตามชอบได้เลยค่ะก็เอามาลงบล็อกตัดกันเลยเพื่อนมาลุ้นกันนะว่าจะออกมาเป็นแบบไหนก็จะได้เมนูแซนด์วิชอะโวคาโดไข่ดาวแบบ
ห่อเสร็จแล้ว เพื่อนๆนี่เลยแล้ว
healthy healthy ค่ะลงกล่องกันค่ะ
เอามาจัด
กล่องที่เราใช้จะเป็นรุ่น E20 นะคะเพื่อนที่สนใจกล่องและกระดาษห่อแซนด์วิชสามารถกดที่ตะกร้าหน้าช่องเราได้เลยนะคะเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ฝากกดติดตามช่องให้เราด้วยนะ
สำหรับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆ